ครับสวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจัดทรงรถซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถ นำไม้ชมอีกแล้ว กับตัว 2022 โหลดย้ายแหนบ คันนี้จัดทรงอยู่ที่หน้า2หลัง4นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ5รู B1FC แท้ รัดยาง 255/55/18 ทรงโดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ล้อก็จะลดนิดๆ นี่ครับ ย้ายแหนบ คันนี้ยังเลือกใช้เป็นโช้คเดิมนะครับ ย้ายแหนบจากบนลงล่างเป็นแบบเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นแบบเชื่อม ข้างหน้าก็โหลด2นิ้ว ข้างหน้าก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ โช้คเดิมใส่จะตัดปรับเกลียว นี่ครับโช้คเดิมจะตัดปรับเกลียว จะตัดงานหนาๆกันเลยครับ พร้อมกันแบะ พร้อมเลย นี่ครับ ตรงหล่อๆ ใช้งานได้วิ่งสบาย บรรทุกได้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมเรื่อยๆ สนใจสอบถามปรึกษาฟรีนะครับ ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวหรือเบอร์โทรที่ ลงไว้ในช่องได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ นำ รถสวยๆมาให้ชมอีกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ